สวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชวังน้ำเย็นนะครับ เช้านี้ก็พามาชมบริเวณหน้าไร่นะครับหลังจากผ่านไป2 ปีเริ่มตั้งแต่รั้วหน้าไร่เลยนะครับ มาถ้าใครติดตามคลิปใน YouTube ผมก็จะมีการปลูกมะขามโดยการหยอดเมล็ด ลงไป เพื่อเป็นรั้วในตอนนี้เริ่มเห็น สูงขึ้นมาระดับ หน้าอกแล้วนะครับ ต้นโตๆนี่ครับ นี่คือรั้วนี่ถนนครับถนนเข้าไร่ นะครับรั้วครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดแต่ง ตัดทรงพุ่มมันครับ ที่ตอนนี้เตี้ยอยู่ก็ต้องปล่อยไปก่อนครับมีทั้งเตี้ยทั้งสูง ครับรั้วนี่รั้วบริเวณหน้าไร่ ประมาณ2 ปีผ่านไปต้นสักเห็นว่าสูงมากเลยวู้ โชว์ นี่ครับ ซึ่งรั้วตัวนี้ถ้าเดินเลาะไปเรื่อยๆผมก็จะปลูก พืชผักกินได้ นะครับ มีทั้ง แก้วมังกรผมก็ ปลูก ให้มันเกาะสองรั้วไว้นี่ครับเริ่มโตแล้ว นี่ก็ชะอม ครับ นี่คือรั้วระหว่างไทยแนวชายแดนที่ข้างๆนะครับ นี่ยอดชะอมเดี๋ยวต้องตัดเหล็ก ก็สลับกับแก้วมังกรกันไป ครับเห็นนะครับ มังกรก็สักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้กินนะครับ รั้ว เดินมาเรื่อยๆเลาะริมรั้วมาทางริมรั้วเนี่ย ก็จะเป็นของผักซะส่วนใหญ่ นะครับ ชะอมใหญ่มากจะต้องตัดแต่งกิ่งมันอีกทีหนึ่ง หน้าฝนนี่แตกไวมากเลยครับยอดชะอม ก็หลัง ท้ายๆเลย ต้นชะอมก็จะเป็นยอดมันปูนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของ คนชอบกินเผ็ดทางใต้นะครับ ยอดมันปูก็ทรงพุ่มใหญ่มากเลย ไม่ได้มีเวลามาดูมัน ยิ่งหน้าฝนด้วยแล้วแต่ก็เป็นตัวบ้านนะครับ เป็นหน้าไร่ นะครับ โอ้ นี่ขึ้นเองนะครับน่าจะเป็นฟักทอง มีเห็ดอะไรด้วย นี่ เปิบออกสีส้มๆ อ่ะครับผมเรนหน้าไร่ ก็ผสมผสานปนเปกันไปนะครับเป็นไร่เกษตรผสม นะครับ บริเวณหน้าไร่อภิรัชนะครับเดินวอกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งยังไม่กี่ปีครับเดี๋ยวจะร่มรื่น โอเคนะครับ อ๋ออีกนิดนึง มี ไผ่ผมปลูกไผ่เลี้ยงไว้ นี่ เป็นแนว คือพูดง่ายปลูกไผ่ไปประดงประดับด้วยนะอะไร ในนอไผ่เนี่ย ตัดแจก เพื่อนบ้าน บ่อยแล้วครับ แทงนอ นี่ครับเห็นไหมครับ บางหน่อผมก็เก็บไว้ให้มัน ได้โตขึ้นต่อ แต่ก็ พยายาม ขุดมัน ออกด้วยแต่งไปด้วย ครับนี่ สุดยอดโอเค คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับบริเวณหน้าไร่ก็ผสมปนเปไป อาจจะพูดไม่หมดนะครับ ก็ นะครับ เกษตรสนุกนะครับ ต้องลงมารุยรุยรุยนะครับ สวัสดีครับ